สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับเรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สวัสดีเราก็อยู่เกม NiNoKuni Cross World กันอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมาแจ้งข่าวสารนะครับของเกม NiNoKuni ที่จะมีการ update ในวันที่ 16 พฤศจิกายน หรือว่าวันพุธนี้นะครับให้กับเพื่อนๆกันนะ ก็สำหรับการ update ในวันที่ 16 นี้นะครับเหมือนเดิมเลย จะมีการปิดเซิร์ฟนะครับเวลาเที่ยงของประเทศไทยนะครับแล้วก็เวลาเปิดเซิร์ฟเนี่ยตอนนี้ก็ยังไม่กำหนดนะครับแต่จากที่คาดการณ์เนี่ยก็น่าจะประมาณบ่าย3ถึงบ่าย4เหมือนเดิมนะส่วนรายละเอียด update ในรอบนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเอาจริงผมอ่านแล้วถ้ามันมีเพียงเท่าที่เขาเขียนตรงนี้จริงๆเนี่ยผมค่อนข้างผิดหวังนิดนึงนะครับเพราะว่าการ update คอนเทนต์เนี่ยผมว่ามันน้อยไปหน่อยนะแต่ก็ไม่แน่นะครับบางคนอาจจะคิดว่าเท่านี้เนี่ยก็เยอะพอแล้วนะครับแต่สำหรับผมผมรู้สึกว่ามันน้อยไปหน่อยนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราลองมาดูดีกว่าว่ามีอะไร update บ้างนะครับก็สำหรับอย่างแรกนะครับจะมีการ update World Boss ใหม่นะครับอัคเคทอนครับสำหรับไอ้บอสตัวนี้เนี่ยจะเป็นบอสด้วงเพื่อนๆก็จะเป็นไอ้ตัวนี้เลยนะครับถ้าเกิดใครที่ไปดูใน Facebook เนี่ยทีมงานเขาก็จะมี spoil มันนึงแล้วนะว่าเป็นด้วงนะครับสำหรับด้วงตัวนี้จะเป็นบอสในคอนเทนต์ World Boss นะเพื่อนๆตัวที่2นะครับของเซิร์ฟเวอร์นะก็ถ้าเกิดอ้างอิงตามไทม์ไลน์นะครับต้องบอกว่าเซิร์ฟเราเนี่ยอันนี้ถือว่ามาเร็วนะเพราะว่าของเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับมันมาตอนวันที่ 6 เดือน 1 นะครับหรือว่าปีหน้าเลยนะก็สำหรับบอสตัวนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับอย่างแรกเลยก็จะเป็นเครื่องประดับใหม่นะครับโดยบอสตัวนี้เนี่ยจะเป็นแหวนเพื่อนๆซึ่งความสามารถของมันนะครับ เขาบอกว่าเมื่อเราทำการโจมตีปกติในระยะเวลา 7 วินาทีนะครับจะทำให้ imagen ของเรานะครับโจมตีปกติแรงขึ้น 1% นะแล้วก็จะสามารถ stack ได้สูงสุดอยู่ที่ 30% นะครับสำหรับความสามารถนี้คือตอนปลุกพลังขั้น 10 แล้วนะแล้วก็เมื่อเราเก็บ stack ครบ 30 ปุ๊บ มันก็จะลบ stack ของเราที่เก็บไว้ออกนะครับและจะทำ damage ใส่ศัตรูธาตุไม้นะครับ 100% พร้อมกับทำให้ศัตรูเนี่ยล้มลงนะครับเป็นระยะเวลา 1.5 วินะสำหรับความสามารถของแหวนวงนี้นะครับก็เอาจริงสำหรับแหวนวงนี้เนี่ยผมว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะใช้งานค่อนข้างยากนะครับเพราะเราจะต้องเสียเวลามานั่งเก็บ stack ด้วยนะและอีกอย่างหนึ่งนะครับที่บอสตัวนี้ drop เนี่ยก็จะเป็นอัญมณีอันใหม่เพื่อนๆโดยอัญมณีนี้นะครับจะเป็นอัญมณีที่ช่วยเพิ่ม damage ธาตุไม้ได้นะครับซึ่งการ update ของเซิร์ฟเราเนี่ยก็น่าจะเหมือนกับเซิร์ฟนู้นนะครับเพราะเขาบอกอยู่ว่า World Boss ใหม่ Arketon นะครับเพิ่มเครื่องประดับแล้วก็อัญมณีนะครับที่ผมได้พูดไปเมื่อสักครู่นะและแน่นอนก็จะมีเพิ่มสมุดภาพนะครับ master ผลงานแล้วก็ฉายาของบอสตัวนี้ด้วยนะนอกจากนี้นะครับจะมีการเริ่มซีซั่นอย่างเป็นทางการของลานต่อสู้แท่นบูชาด้วยนะครับ ก็สำหรับลานต่อสู้แท่นบูชานะผมบอกเลยเพื่อนๆคอนเทนต์นี้สำคัญมากๆเลย ถ้าเกิดใครที่ต้องการเน้นคอนเทนต์ imagem นะครับ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆทำติดอันดับถึง master มั้ง เราจะสามารถได้ของเล่นแบบเลือกได้นะครับ 6 ดาวถึง 2 ชิ้นเลยนะ อันนี้ผมบอกเลยคนมีกับไม่มีเนี่ยต่างกันเยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็กิจกรรมใหม่นะครับที่เพิ่มเข้ามาก็จะมีตามหาเหรียญ Black Funia นะครับ ฉลอง Black Friday กิจกรรม dungeon พัฒนา 2 เท่า เทศกาลขอบคุณของมิวนะครับ ซึ่ง 3 อันนี้เนี่ยเราดูกันไปแล้วนะครับ เพราะว่าอันนี้เนี่ยเขาปล่อยข้อมูลมาตั้งแต่วันเสาร์แล้วนะ และ imagen เพื่อนๆ ตัวที่ pick up มาเพิ่มนะครับ ไม่ใช่ relic แต่อย่างใดนะ เพราะฉะนั้นทุกคนสามารถเก็บดองตั๋วได้อย่างสบายใจนะครับ เพราะว่า pick up รอบนี้เนี่ยจะเป็นการ rerun pick up ยามิรอบที่ 2 ของเซิร์ฟเวอร์ global แล้วนะครับ ก็สำหรับใครที่ต้องการยามินะ ก็สามารถจัดกันได้นะครับ แต่เอาจริงถ้าเกิดใครที่เป็นสายฟรีแล้วก็ไม่ได้เติมเยอะเนี่ย ผมแนะนำว่าให้เก็บตั๋วดีกว่านะ และสุดท้ายสิ้นสุด dungeon episode ฝันร้ายแห่งเอเวอร์มอร์นะครับ แน่นอนสิ้นสุดประตูห้วงฝันด้วยนะ ซึ่งใครที่วิ่งประตูห้วงฝันอยู่ตอนนี้นะครับ เพื่อนๆอย่าลืมเอาลูกกวาดไปมอบให้เด็กๆด้วยนะ ไม่ใช่ฟาร์มแต่ลูกกวาดอย่างเดียวนะครับ ถ้าเกิดไม่แลกเนี่ยหมดกิจกรรมมันก็ไม่สามารถแลกได้แล้วนะครับ และจะมีการมอบรางวัลอันดับจัตุรัสแห่งฝันร้ายในโหมดท้าทายด้วยนะครับ นอกจากนี้เขาก็บอกว่าจะมีการ update สินค้าใหม่แล้วก็แก้ไขความผิดพลาดต่างๆนะ โอเค ก็สำหรับ update ที่เขาแจ้งณตอนนี้นะครับ มีเพียงเท่านี้เลยเพื่อนๆ สรุปคือคอนเทนต์ใหม่เนี่ยมีแค่อัคเคทอนอย่างเดียวนะครับของการ update นี้นะ และหลังจากที่ผมดูรายละเอียด update ในอันนี้แล้วนะครับ ผมก็เลยลองหาข้อมูลไปเช็คของเซิร์ฟญี่ปุ่นดูนะครับ เอาจริงสำหรับไอ้ Black Friday กับยามิเนี่ยของเซิร์ฟญี่ปุ่นมันมีอยู่เพื่อนๆแล้วก็เป็นช่วงระยะเวลาแถวๆเดือน 11 ของเราเลยนะ ก็จะเป็นอันนี้ครับ เมื่อปีที่แล้วนะครับ เดือน 11 วันที่ 25 นะครับเขามี update คอนเทนต์ Black Friday เพื่อนๆสำหรับอันนี้มันไม่เกี่ยวกับเซิร์ฟเรานะ แต่อันนี้ผมแค่พูดคร่าวๆนะครับเผื่อใครที่อยากจะรู้นะว่าเซิร์ฟเรากับเซิร์ฟนู้นเนี่ยมันต่างกันมากน้อยประมาณไหนนะครับ ซึ่งกิจกรรมนะครับมีคล้ายๆกันเลยเพื่อนๆ เทศกาลขอบคุณของมิวนะครับ อันนี้คือชื่อเดียวกันเป๊ะเลยนะ เทศกาลขอบคุณของมิว Black Friday นะครับ ก็สำหรับตรงนี้เนี่ยจะเป็นข้อมูลของต่างๆนะครับที่มิวเอามาขายนะ แล้วก็จะมีการเพิ่มจำนวนอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เขามีของเซิร์ฟนู้นเนี่ยจะเป็น login ของ Black Friday นะครับ จะแจกของรางวัลต่างๆ เหล่านี้เป็นระยะเวลารวม 7 วันนะ และสุดท้ายครับ นี่เลยเพื่อนๆ เห็นไหม มันคือกิจกรรมเดียวกันเลยนะครับ แต่ว่าของเราเนี่ยมันก็มีเปลี่ยนแปลงนะ เพราะว่าของเรา มันไม่มี login bonus ไง มันจะเป็นคอนเทนต์อื่นแทนนะครับ แต่ว่าไอ้ Pick Up Imagine เนี่ยเหมือนกันเลย Pick Up Yami นะครับ ซึ่งตู้ของญี่ปุ่นเนี่ยก็จะอยู่ไประยะเวลา 2 สัปดาห์ด้วยกันนะ โอเค ก็สำหรับข้อมูลของ Black Friday ญี่ปุ่นเนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมไปดูแล้วก็ไปเจอมานะ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลของช่องคุณพันโซนะครับที่ผมเคยเอามาเปิดรอบหนึ่งนะ ก็สำหรับอันนี้เนี่ยเขาทำคลิปเกี่ยวกับร้านค้า Black Friday ของเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นเพื่อนๆซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเซิร์ฟเราเนี่ยร้านค้า Black Friday เนี่ยเขาจะเอาโมเดลนี้มาหรือเปล่านะครับ ซึ่งโมเดลของมันก็คือ มันจะมีแพ็กเกจขายตั๋ว Black Friday อยู่เพื่อนๆไอ้ตั๋วรูปพระจันทร์อันนี้เลยครับ เพื่อนๆเห็นแพ็คเหล่านี้ไหมคือมันจะมีตั๋วรูปพระจันทร์อยู่นะครับแล้วก็เราจะต้องใช้ตั๋วเหล่านี้เนี่ยไปซื้อของในร้านค้า Black Friday อีกทีนะครับอันนี้เลยร้านค้า Black Friday นะซึ่งของที่มีนะครับหลักๆเลยเนี่ยเพื่อนๆลองดูกล่องอาวุธมืดลุงนะครับใช้300ตั๋วเพื่อนแล้วก็จะมีไข่ imagen นะครับธาตุมืดด้วยนะแต่อันนี้จะเป็นธรรมดานะครับไม่ใช่ imagen หายากแต่อย่างใดนะแล้วก็ยังมีพวกสมุด skill ด้วยนะครับสำหรับสมุด skill เนี่ยอันนี้เป็น skill ธรรมดานะก็ใช้อย่างละ50ตัวนะครับแล้วก็แน่นอนมีของอื่นด้วยนะครับสำหรับไอ้ฟูเนียตรงนี้เนี่ยเป็นคอนเทนต์ที่เซิร์ฟเรายังไม่ update เข้ามานะแล้วก็ส่วนร้านค้าด้านหลังนะครับจะมีให้แลกเงินแลกตั๋ว imagen แลกตั๋ว costume แล้วก็แลกตั๋วอุปกรณ์สุ่มอาวุธนะครับและทีเด็ดของมันเนี่ยเพื่อนๆคือตรงนี้เลยครับคือมันจะเป็นร้านค้าแบบ Step Up ด้วยนะและถ้าเราปลดถึงขั้นสุดท้ายนะครับสิ่งที่เพื่อนๆจะได้นะครับก็จะเป็นไข่ลุงหายากธาตุความมืด1ฟองนะก็สำหรับไอ้ไข่ลุงหายากธาตุความมืดถ้าเซิร์ฟเรามาเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะล็อกแค่ยามิตัวเดียวหรือว่าจะมีน้องริมุนะครับมาอยู่ในไข่ด้วยนะซึ่งถ้าให้เดาเนี่ยผมว่าอาจจะมีแค่ยามิอย่างเดียวมั้งเพราะว่าริมุเนี่ยมันเป็นตัวพิเศษนะครับ โอเคครับก็สำหรับข้อมูล update ที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้นะเพื่อนๆก็บอกเลยว่าถ้ามันแบบมาแค่ World Boss ด้วงเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าเกมมันจะแบบค่อนข้างเงียบนะผมว่าเงียบเลยอะคือกิจกรรมล่าสุดไอ้คอนเทนต์ประตูห้วงฝันที่แบบฟาร์มไปบ้านเป็นหลังทั้งอาทิตย์เนี่ยผมว่าดีนะกิจกรรมแบบนั้นนะครับเพราะว่าทำให้ผู้เล่นเนี่ยหลายคนกลับมา active นะแต่พอแบบหมด episode ปุ๊บ คอนเทนต์หายอะ่ะผมว่ามันก็ทำให้คนหายนะครับเพราะว่าถ้ามันไม่มีอะไรใหม่เนี่ยคนมันก็จะเบื่อนะยังไงผมก็อยากให้ทีมงานเนี่ย update เยอะๆหน่อยก็ได้อะไม่ต้องกักเยอะนะครับเพราะว่าหลายๆคอนเทนต์อะเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับถ้าเทียบตามไทม์ไลน์แล้วเนี่ยเขามีอะไรให้เล่นมากกว่าเราเยอะนะครับเพราะอย่างเช่น Crossfield เนี่ยมันก็มาก่อน EP 3 นะแต่ของเราเนี่ย Crossfield ก็ยังไม่มานะครับแล้วก็ map level ตั้งแต่100ขึ้นไปเนี่ยของเราก็มาแค่ Chaos ใช่ไหม map ข้างนอกปกติมันก็ยังไม่มานะครับผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยน่าจะรอ map ข้างนอกปลดอยู่เหมือนกันนะให้มันถึง120 130อะไรพวกนี้นะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันถ้าเกิดใครชอบนะครับอย่าลืมกด like Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
シャイニングスター綴れば夢に眠る幻が手のひらに降り注ぐ新たな世界へ I'll be for my sensation 果てしない道の向こうでまぶたの裏。